มาดูการหาร้อยละโดยมวลของสารนะครับ ใช้เปอร์เซ็นต์โดยมวลนะครับ ก็คือใช้มวลของมัน มาหาเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างเช่น ครับ น้ำเนี่ย น้ำ1โมล นะครับ มีไฮโดรเจน กี่ เปอร์เซ็นต์ โดยมวล ออกซิเจน กี่เปอร์เซ็นต์ โดยมวล เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนน้ำนะครับ น้ำมีมวลทั้งหมดเท่ากับเท่าไหร่ 18 นะครับ ก็คือ MW ของมัน H เป็น 2 O เป็น 16 ครับ บวกกันเป็น 18 นะครับ นี่คือทั้งมวลทั้งหมด เพราะฉะนั้น มวลทั้งหมดนี้มีเฉพาะไฮโดรเจนกี่กรัม 2 กรัม นะครับ แล้วมีอะไรครับ มีออกซิเจน 16 กรัม เพราะฉะนั้น เราสามารถ หา เปอร์เซ็นต์ของไฮโดรเจน เท่ากับเท่าไหร่ ก็เอามวล ไฮโดรเจน หารมวลทั้งหมด ครับ ก็คือมวลของน้ำนั่นเอง H2O แล้วคูณด้วย 100 มวลไฮโดรเจนเป็น 2 มวลทั้งหมดคือ 18 คูณด้วย 100 เพราะฉะนั้นได้เท่าไหร่ 100 หาร 9 เท่ากับ 11.11% เพราะฉะนั้น จะมี เปอร์เซ็นต์ของ ไฮโดรเจน 11.11 ที่เหลือเป็นออกซิเจน เพราะฉะนั้นที่เหลือเป็นออกซิเจนเนี่ยสามารถหาได้ นั้นเปอร์เซ็นต์ออกซิเจน เท่ากับอะไรครับ ทั้งหมดมัน100ฮะลบ 11.11 ก็เท่ากับเท่าไหร่ 88.88 88.88 กับ 89 เปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ เปอร์เซ็นต์ของออกซิเจนนะหรือจะกลับไปคิดแบบเดิมแบบข้างบนก็ได้ เปอร์เซ็นต์ของออกซิเจนเท่ากับอะไรครับ มวลออกซิเจนหารด้วยมวลทั้งหมด หารทั้งหมดนะครับ คูณด้วย 100 มวลออกซิเจน เพราะฉะนั้นมวลออกซิเจนคือเท่าไหร่ 16 หารด้วย 18 คูณด้วย 100 16 หาร 18 คูณด้วย 100 เท่ากับ 88.88 เท่ากันเลย 88.88 หรือ 89% ไปดูตัวอย่างนะที่ 1 จงหาร้อยละ ของธาตุออกซิเจนในนะ copper 2 sulfate CaSO4 5นะ5น้ำเพนตาไฮเดรตนะเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราต้องหาคือหามวลของอะไร เปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คืออะไรครับ เอามวล ออกซิเจนหารด้วยมวลทั้งหมดนะมวลทั้งหมดก็คือมวลโมเลกุลนั่นเอง นะ แล้วคูณด้วย 100มาดูออกซิเจน เขาบอกว่า CuSO 4 คูณกับอะไรครับ 5 น้ำเนี่ย มีออกซิเจนอยู่กี่อะตอมนะครับ อันนี้มี 4 อันนี้มี 5 5 คูณออกซิเจนเป็น 5 บวกกันนะครับ 9 อะตอม เพราะฉะนั้น 9 อะตอมเนี่ย MW ของ O นะครับ 9 อะตอมเท่ากับเท่าไหร่ 9 คูณ 16 เท่ากับ 144 กรัม นะนี่ได้แล้ว หา MW นะครับมวลทั้งหมดนะครับคือ MW นั่นเองของ CuSO4 คูณกับ 5 น้ำได้เท่าไหร่ Cu ได้เท่าไหร่ครับ 63.5 บวกกับอะไร S 32 บวก O เท่าไหร่ O 9 ตัวก็ 144 จากข้างบนนะ แล้วบวกด้วยอะไรครับ บวกด้วย 5H2 5 2 10 บวกด้วย 10เพราะฉะนั้น มันก็ได้เป็น 263.5 บวก 32 บวกอะไร 144 แล้วบวกอะไรบวก 10 เท่ากับ 249.5 กรัม นี่คือมวลทั้งหมด เพราะฉะนั้นเอาไปใส่สูตรเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะได้ว่า ครับ เปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับมวลออกซิเจนก็คือเท่ากับ 100 เท่าไหร่ 44 หารด้วย 249.5 แล้วคูณนะครับ คูณด้วย 100นี่ก็ไปจิ้มเครื่องคิดเลขเอาเองนะครับ หาร 249.5 แล้วคูณด้วย 100 ได้เท่าไหร่ครับ 57.72% นะครับ .715 .72% เป็นคำตอบ นี่คือร้อยละของออกซิเจนตัวอย่างต่อมาตัวอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าจากข้อที่ผ่านมาคือข้อที่แล้วนะอันเนี้ย จงหาร้อยละของน้ำมันหาร้อยละของน้ำก็คืออะไรครับ เปอร์เซ็นต์ของน้ำเท่ากับอะไรครับ มวลน้ำใช่ป่ะ หารด้วยมวลอะไรครับ มวลทั้งหมดนะมวลทั้งหมด แล้วคูณด้วยครับ คูณด้วย 100 มวลน้ำเท่าไหร่ครับ 5H2O 5 น้ำเท่ากับเท่าไหร่ ก็เป็น 5 คูณแล้วครับ น้ำคือ 18 ใช่ป่ะ 5 คูณ 18 ได้ครับได้90นี่คือมวลน้ำมวลทั้งหมดคืออะไรครับ MW ของCuSO4 กับ5น้ำเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่เขาคิดไปแล้ว200เท่าไหร่249.5 กรัมคิดไว้จากข้อที่แล้ว 249.5 กรัมนี่คืออันนี้นะเพราะฉะนั้น เปอร์เซ็นต์ของน้ำนะก็จะได้ว่าอะไรครับ90หารด้วย 249.5 แล้วคูณด้วยอะไรคูณด้วย100 90หารด้วย 249.5 คูณด้วย100ได้เท่าไหร่ครับ 36.07% ตัวอย่างที่3นะครับ เขาบอกว่าสารประกอบ1มีสูตรเป็น X2CO3 10 น้ำนะ จากการทดลองพบว่านะมีมวลน้ำผลึกมีเฉพาะน้ำ 60% คือเฉพาะเนี่ย10 น้ำเนี่ย 60% จงหามวลอะไรมวล x เพราะฉะนั้นถ้าเห็นเปอร์เซ็นต์น้ำก็จากสูตรเนี่ยเปอร์เซ็นต์น้ำก็คือได้อะไรครับ ได้มาจากมวลของน้ำหารด้วยมวลอะไรครับ หารด้วยมวล ทั้งหมดแล้วคูณด้วย100สิ่งที่ต้องหาคือมวลน้ำมีค่าเท่าไหร่ มวลน้ำมีค่าเท่าไหร่ มวลน้ำเท่ากับ10ใช่ป่ะ นะครับเลข10นี่คูณน้ำคือ18ได้เท่าไหร่180อันนี้มวลน้ำหามวลทั้งหมดก็คือมวลโมเลกุลนะครับมวลของอะไร x2CO3 คูณกับ10น้ำได้เท่ากับเท่าไหร่ x ไม่รู้ไง มัน x เราไม่รู้เราก็ใส่แล้วมีตัวมี2ตัวก็ 2x x ไม่รู้ใส่ 2x บวกด้วยครับ บวกด้วย12แล้วบวกด้วยอะไรครับ16คูณ3แล้วบวกด้วยอะไร10น้ำคือ180นะครับ เพราะฉะนั้นได้180บวก12บวก16 3 48เท่ากับ240เพราะฉะนั้น ได้ 2x บวก240นี่คือมวลทั้งหมดติดค่าไว้ เราต้องการหา x นะเพราะฉะนั้นเอาไปแทนค่า เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์โจทย์ให้มาแล้วคือ60มวล น้ำคิดได้100อะไร180คูณด้วย100หารด้วยอะไรครับ 2x บวกกับ240เพราะฉะนั้นอันนี้หารอยู่เอาไปคูณ ก็เป็น60คูณ 2x บวก240เท่ากับอะไรครับ180คูณด้วย100ก็เป็น 120x เข้าไปคูณข้างในนะบวกด้วยอะไร นะครับ ความจริงก็ได้ ก็เป็น 2x บวก240เท่ากับ180คูณ100หารด้วย60 เพราะฉะนั้นได้เป็นอะไรครับ0ตัด0 6 1 6 6 3 18 3คูณ100เป็น300 2x เท่ากับ300ลบ240ได้เท่าไหร่นะ60เหรอ60 x เดียวครับเท่าไหร่60หาร2เท่ากับ30เพราะฉะนั้นมวลโมเลกุลหรือมวลอะตอมสถิมวลอะตอมของ x เท่ากับ30ตัวอย่างต่อไป สาร X เป็นสารบริสุทธิ์โดยใน1โมเลกุลของสารนี้ประกอบด้วยคาร์บอน27อะตอม คิดเป็นร้อยละโดยมวลของคาร์บอนเท่ากับ 80.50 อยากทราบว่าสาร A มีมวลโมเลกุลเท่าไหร่เพราะฉะนั้นจะหามวลโมเลกุลของสาร A แต่ให้อะไรครับให้คาร์บอนมาให้ข้อมูลของคาร์บอนมาก็คือว่า27อะตอมโดย 80.5% นะครับอันนี้ร้อยละ เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์เท่ากับเท่าไหร่มวลคาร์บอนหารด้วยมวลนะครับมวลทั้งหมดคือมวล A คูณด้วยอะไรครับคูณด้วย100เพราะฉะนั้นเราหามวลโมเลกุลของ A มวลคาร์บอนมีค่าเท่าไหร่27อะตอมเพราะฉะนั้นมวล C เท่ากับ27คูณอะไร12นะครับเพราะว่ามวลอะตอมของคาร์บอนคือ12 324มวล A เกิดจากอะไรครับมวลสารอะไรที่เหลือที่ไม่ใช่คาร์บอนและบวกกับคาร์บอนเพราะฉะนั้นมวล A คืออ๋อโทษทีอันนี้ให้หามวล A เลยมันมวล A มีค่าเป็น A คูณตั้งให้ตัวแปรเป็น A แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นแทนค่าคิดเลขต่อเปอร์เซ็นต์เท่ากับอะไรครับ 80.50 เท่ากับมวลคาร์บอนคือ324หารด้วย A และคูณด้วย100เพราะฉะนั้น A มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็เป็น324หารด้วย 80.5 แล้วคูณด้วยอะไรครับคูณด้วย100มวล A คือ 402.48 ตอบประมาณ 402.5 นั่นเอง